Business Model Canvas ประกอบไปด้วย หนึ่ง. Customer Segment หรือกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย จะมีอยู่ สอง หลักๆ คือ หนึ่ง. กลุ่มลูกค้าวัยทำงาน มีฐานะระดับต้น กลาง แต่ต้องการหมอนที่มีคุณภาพใกล้เคียงกับราคาหมอนที่มีราคาสูง สอง. กลุ่มลูกค้าที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการนอน จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่ดูแลสุขภาพค่ะ สอง. Value Proposition สิ่งที่มอบให้กับลูกค้านะคะ จะประกอบไปด้วยสสุขภาพร่างกายแข็งแรงทำให้มีสมาธิไม่เหนื่อย ไม่อ่อนเพลีย ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคอ้วน โรคเบาหวาน แล้วก็หมอนที่มีคุณภาพค่ะ แถมปลอกหมอนกลิ่นดอกว่านมหาหงส์ช่วยให้นอนหลับได้จริง ช่วยให้ลูกค้าหลับสนิท ส่งผลให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ สาม. Channel ช่องทางการเข้าถึงลูกค้านะคะ จะประกอบไปด้วย หนึ่ง. โฆษณาเพื่อดึงดูดความสนใจของลูกค้า ผ่านช่องทางออนไลน์ เว็บไซต์ หรือโซเชียลมีเดีย แล้วก็ สอง. เปลี่ยนสินค้าที่ชำรุดภายใน สิบสี่ วัน หลังจากการขายนะคะ แล้วก็ สาม. ให้ข้อมูลเกี่ยวกับวิจัยเกี่ยวกับการนอนหลับ การดูแลสุขภาพผ่านช่องทางออนไลน์ค่ะ สี่. Customer Relationship การสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้านะคะ จะมี สาม ส่วนหลักๆ คือ Get Keep Grow Get จะประกอบไปด้วยการสร้างช่องทางการประชาสัมพันธ์ การติดต่อข่าวสารเกี่ยวกับโปรโมชั่นสินค้าต่างๆ ให้กับลูกค้า แล้วก็สร้างความรู้สึกห่วงใยสุขภาพให้กับลูกค้าค่ะ Keep นะคะจะมีประกันหลังการขาย สามารถเปลี่ยนสินค้าได้ภายใน สิบสี่ วัน แล้วก็แถมปลอกหมอนกลิ่นดอกว่านมหาหงส์ที่เพิ่มการผ่อนคลายให้กับลูกค้าค่ะ Grow นะคะจะแสดงถึงการใส่ใจเรื่องสุขภาพและก็รักตัวเองค่ะ ห้า. Revenue Stream รายได้ของกิจการจะประกอบไปด้วย สอง ส่วนหลักๆ คือ หนึ่ง. รายได้จากวัยทำงาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์จะเป็นสินค้า คือหมอนพรีเมียร์ซาติน บวกปลอกหมอนกลิ่นดอกว่านมหาหงส์ราคารวมแพ็กเกจอยู่ที่ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท ยอดขายอยู่ที่ สอง ใบต่อวัน จากเป้าหมาย สาม ใบต่อวันค่ะ รายได้จากกลุ่มที่ สอง นะคะ จะเป็นรายได้จากคนที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการนอน สามสิบเปอร์เซ็นต์สินค้าจะเป็นหมอนพรีเมียร์ซาติน บวกปลอกหมอนกลิ่นดอกว่านมหาหงส์ราคารวมแพ็กเกจอยู่ที่ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท ยอดขายจะอยู่ที่ หนึ่ง ใบต่อวัน จากเป้าหมาย สาม ใบต่อวันค่ะ
หก Key Resource หรือทรัพยากรที่สำคัญ ได้แก่สินค้าหมอนใยสังเคราะห์ พนักงานขายหรือว่าแอดมิน ข้อกำหนดมาตรฐานสินค้า ฐานข้อมูลลูกค้า อย่างเช่นข้อมูลลูกค้าและความต้องการของลูกค้า สื่อโฆษณา ระบบจัดการสต็อก เจ็ด Key Activity กิจกรรมหลัก ก็คือการติดต่อผู้ผลิตหมอน และลงขายสินค้าตามแพลตฟอร์มออนไลน์ มีการจัดโปรโมชั่นส่งเสริมการขาย และให้ความรู้เกี่ยวกับสินค้า แปด Key Partner คู่ค้าหรือแหล่งวัตถุดิบที่สำคัญ คู่ค้าได้แก่บริษัทออกแบบและผลิตหมอนเพื่อสุขภาพ บริษัทขนส่งเอกชน กลุ่มลูกค้าที่รักตนเอง คู่ค้าออนไลน์แพลตฟอร์มต่างๆ เก้า Cost Structure หรือโครงสร้างต้นทุน ของเราก็จะมีอยู่ สอง ต้นทุน ได้แก่ หนึ่ง ต้นทุนคงที่ อย่างเช่นเงินเดือน ค่าโฆษณา ค่าเช่าคลังสินค้า ค่าอินเทอร์เน็ต ส่วนต้นทุนผันแปร คือต้นทุนในการซื้อสินค้าเพื่อมาจำหน่าย ต้นทุนค่าดำเนินการและส่งเสริมการขาย อย่างเช่น ค่าแพลตฟอร์ม ค่าขนส่ง ค่าวัสดุอุปกรณ์ และค่าน้ำค่าไฟค่ะ
ค่ะ จากข้อมูลผู้ตอบแบบสอบถามหมอนเพื่อสุขภาพจำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบห้า คนนะคะ คิดเป็นเพศหญิง แปดสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพศชาย สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ และอื่นๆ โดยเฉลี่ยอายุจะอยู่ในช่วง ยี่สิบถึงสามสิบเก้า ปี เก้าสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่า ยี่สิบ ปี ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ และ สี่สิบถึงหกสิบ ปี เฉลี่ย สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยอายุและเงินเดือนเฉลี่ยอันดับหนึ่ง ลูกจ้างรัฐวิสาหกิจ เงินเดือนเฉลี่ย สองหมื่นห้าพัน บาท อันดับสอง พนักงานรัฐวิสาหกิจ เงินเดือนเฉลี่ย สองหมื่นสามพัน บาท และอันดับสาม พนักงานบริษัทเอกชนนะคะ เงินเดือนเฉลี่ย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบสี่จุดหนึ่งสอง บาทค่ะ
พฤติกรรมของผู้ตอบแบบสอบถาม ความสำคัญของการนอนของแต่ละช่วงอายุ จากแบบสอบถาม คุณให้ความสำคัญกับการนอนในระดับใด อันดับหนึ่ง อายุ ยี่สิบถึงสามสิบเก้า ปี สี่จุดหกหกเปอร์เซ็นต์ อันดับสอง อายุ สี่สิบถึงหกสิบ ปี สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันดับสาม ต่ำกว่า ยี่สิบ ปี สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ความสำคัญของการนอนของแต่ละอาชีพ จากแบบสอบถาม คุณให้ความสำคัญกับการนอนในระดับใด อันดับหนึ่ง นักเรียนนักศึกษา หกสิบ คน อันดับสอง พนักงานบริษัทเอกชน สิบเจ็ด คน อันดับสาม พนักงานของรัฐ สิบสี่ คน จากแบบสอบถามจำนวนการนอนของแต่ละอาชีพ อันดับหนึ่ง นักเรียนนักศึกษา ห้าสิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ อันดับสอง พนักงานบริษัทเอกชน สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อันดับสาม พนักงานของรัฐ สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ หมอนที่ดีจะช่วยให้นอนหลับได้เต็มอิ่มมากน้อยเพียงใด จากแบบสอบถาม คุณคิดว่าหมอนที่ดีรองรับสรีระของศีรษะ อันดับหนึ่ง นักเรียนนักศึกษา หกสิบ คน เห็นด้วยมากถึง สี่จุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันดับสอง พนักงานบริษัทเอกชน สิบเจ็ด คน สี่จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ อันดับสาม พนักงานของรัฐ สิบสี่ คน สี่จุดแปดหกเปอร์เซ็นต์
จากผู้ตอบแบบสอบถาม รูปแบบของหมอนเพื่อสุขภาพ ส่วนใหญ่เลือกเป็นแบบนุ่ม เจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แบบแน่น ยี่สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ปัญหาในการใช้หมอนของผู้ตอบแบบสอบถาม หมอนมีความสูงน้อยเกินไป จำนวน สิบ คน หมอนไม่รับรองสรีระ จำนวน เก้า คน หมอนนุ่มเกินไป จำนวน แปด คน คุณสมบัติของหมอนเพื่อสุขภาพที่ดีที่ผู้ตอบแบบสอบถามต้องการ ช่วงอายุ ยี่สิบถึงสามสิบเก้า ปี มีความต้องการหมอนแบบป้องกันไรฝุ่น มีความหนานุ่ม รับรองศีรษะ วัสดุคุณภาพที่ดีอยู่ในระดับที่มากที่สุด ลักษณะการนอนของผู้ตอบแบบสอบถาม ส่วนใหญ่นอนตะแคง สามสิบเก้า คน นอนหงาย ยี่สิบเจ็ด คน
มูลสินค้าในท้องตลาด แผนภูมิวงกลมคือชนิดของหมอนที่ผู้ตอบแบบสอบถามเลือก มีหมอนอยู่ เก้า ชนิด ผู้ตอบแบบสอบถามนิยมมากที่สุดคือยางพารารองลงมาคือหมอนขนสัตว์นุ่มฟู และหมอนใยสังเคราะห์แผนภูมิแท่งด้านขวามือแสดงอายุการใช้งานของหมอนต่อการซื้อสินค้าหนึ่งครั้ง อายุการใช้งานของหมอนที่ผู้ตอบแบบสอบถามเลือกมากที่สุดคือ เจ็ด เดือนถึง หนึ่ง ปี ถัดมาต่ำกว่า หก เดือน และมากกว่า สาม ปี แผนภูมิแท่งด้านล่างแสดงจำนวนคนที่นิยมหมอนชนิดใดมากที่สุด ซึ่งหมอนพรีเมียมซาตินมีจำนวน ยี่สิบสาม คน ถัดมาหมอนแซนทัสมีจำนวน สิบเจ็ด คน และหมอนอีเกียมีจำนวน สิบสี่ คน ที่นิยมที่สุดมากใน สาม ลำดับ
เหตุผลที่ลูกค้าเลือกซื้อสินค้าช่วงอายุ ยี่สิบถึงสามสิบเก้า ปี การบอกต่อจากคนใกล้ชิดและเห็นผลจริง สรรพคุณใช้ตามรีวิวจะอยู่ในระดับ ห้า ช่วงอายุ สี่สิบถึงหกสิบ ปี สินค้าที่ใช้อยู่เป็นประจำจะอยู่ในระดับ สี่ การบอกต่อจากคนใกล้ชิด เห็นผลจริง และใช้ตามรีวิวจะอยู่ในระดับ สาม ส่วนสรรพคุณจะอยู่ในระดับ สอง ช่วงอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี การบอกต่อและสรรพคุณจะอยู่ในระดับ สาม สินค้าที่ใช้เป็นประจำและใช้ กราฟแสดงอัตรากำไรสุทธิและอัตราการเติบโต ปีที่หนึ่ง อัตรากำไรสุทธิอยู่ที่ เก้าจุดเก้าศูนย์ ปีที่สอง อัตรากำไรสุทธิจะอยู่ที่ สิบสามจุดยี่สิบห้า ส่วนอัตราการเติบโตจะอยู่ที่ สามสิบสามจุดเจ็ดสาม ปีที่สาม อัตรากำไรสุทธิจะอยู่ที่ สิบเก้าจุดหกสี่ ส่วนอัตราการเติบโตจะอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดยี่สิบแปด ปีที่สี่ อัตรากำไรสุทธิจะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดห้าสี่ ส่วนอัตราการเติบโตจะอยู่ที่ ห้าสิบจุดเก้าศูนย์ ปีที่ห้า อัตรากำไรสุทธิจะอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดศูนย์หก ส่วนอัตราการเติบโตจะอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดเก้าสาม
ค่ะนี่คือกราฟแสดงรายรับรายจ่ายและกำไรนะคะ ในปีที่หนึ่งรายรับของเราจะอยู่ประมาณที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท รายจ่ายอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาท และก็กำไรจะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพันแปดร้อย บาทค่ะ และในปีที่สองนะคะ รายรับจะอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท รายจ่ายจะอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท และกำไรจะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ในปีที่สามนะคะ รายรับของเราอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดพัน บาท รายจ่ายจะอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่น บาทนะคะ และกำไรจะอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาท ในปีที่สี่นะคะ รายรับของเราจะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งหมื่น บาทนะคะ รายจ่ายจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท และกำไรจะอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาท ในปีที่ห้านะคะ รายรับจะอยู่ที่ สามล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท รายจ่ายจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท และกำไรจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งพัน บาทค่ะ ผลสรุปจากการสำรวจนะคะ หมอนที่ได้รับความสนใจมากที่สุดจะเป็นหมอนรุ่นพรีเมียร์ซาตินนะคะ รุ่น Health Grand Pillow คิดเป็น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จุดสนใจของสินค้าของเรานะคะ เป็นหมอนเพื่อสุขภาพที่ผลิตจากใยสังเคราะห์ และก็แถมปลอกหมอนที่เป็นกลิ่นว่านมหาหงส์นะคะ ที่จะช่วยให้นอนหลับสนิท ดีต่อสุขภาพ แล้วก็เกิดการผ่อนคลาย แล้วก็ดีต่อการพักผ่อนค่ะ กับผลสำรวจและการวิเคราะห์ควรทำธุรกิจต่อหรือไม่ โดยความเห็นส่วนตัวไม่ควรทำธุรกิจต่อ เพราะถึงแม้ว่าจะมีเงินลงทุน แต่สำหรับธุรกิจที่ซื้อมาขายไปทำให้มีต้นทุนสูง เพราะเป็นสินค้าสำเร็จรูปที่เรานำมาขายกำไรเติบโตน้อย และสินค้าหมอนเป็นสินค้าที่ลูกค้าใหม่และเก่า หมอนต่างมีอายุทำให้เกิดการซื้อขายที่เว้นระยะช่วงในการซื้อจำนวนหลายเดือน ทำให้ไม่สามารถกระตุ้นยอดขายได้ในจำนวนมากค่ะ ขอบคุณค่ะ